ถ้าวันหนึ่งนะคะเพื่อนๆทะลุมิติเข้าไปอยู่ยังโลกแห่งเกมออนไลน์ที่เพื่อนๆเล่นอยู่ทุกวัน งานนี้เพื่อนๆจะทำยังไงกันดีคะ และนี่นะคะก็คือนิยายลิขสิทธิ์ชื่อดังจาก mynovel นะคะ นั่นก็คือนิยายที่มีชื่อว่ายอดมนุษย์เกมกลายพันธุ์ อ่ะโดยในเรื่องคร่าวๆนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าเซี่ยฮุยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าติดเกมเสมือนจริงเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่แบบเหนียวแน่นนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า World ค่ะ เกม World เนี่ยมันคล้ายๆกับ วี อาร์ ในบ้านของเรานะคะ ก็คือเหมือนเราเนี่ยหลุดเข้าไปอยู่ยังโลกเสมือนจริงนะคะ มีนู่นนี่นั่นมีทักษะต่างๆให้เราได้แบบว่า ได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมในนั้นนะคะ ซึ่งไอเกม World เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเกมหนึ่งที่โด่งดังค่อนข้างมากในยุคนั้นค่ะ มีผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆสำหรับกลุ่มวัยรุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่แล้ววันหนึ่งค่ะเกมนี้มันก็ลดความนิยมลงค่ะ หลายๆคนก็เริ่มออกจากเกม World นี้นะคะ แล้วก็กลับเข้าไปสู่ยังชีวิตจริงเหมือนเดิม ซึ่งพระเอกของเราก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยถือได้ว่าเป็นคนที่แบบอยู่ท้ายๆเลย กลับเป็นคนที่แบบอยู่สุดท้ายเลยนะคะ ก็เขามีความแบบอะไรอาวรณ์เกมนี้อยู่ค่ะว่า อืม เฮ้ย ฉันรักเกมนี้มากๆ ฉันไม่อยากจะแบบออกไปสู่โลกแห่งความจริงเลยนะคะ ขณะที่กำลังอะไรอาวรณ์แล้วก็ตัดสินใจกำลังจะออกจากเกม World นี้ค่ะ ปรากฏว่าเขาเนี่ยก็ดันทะลุมิติไปอยู่ยังอีกโลกนึง ซึ่งไอ้เจ้าโลกเนี่ยไม่ใช่โลกความจริงนะจ๊ะ แต่เป็นอีกโลกหนึ่งที่ต่างเต็มไปด้วยแบบเหล่าสัตว์อสูรนะคะ สัตว์ประหลาดต่างๆ รวมไปถึงไอ้เจ้าระบบแปลกๆต่างๆอีกด้วยค่ะ หลังจากที่ทบทวนตัวเองนะคะ ว่าอาฉันมาอยู่ยังร่างใครนะ แล้วตอนนี้ฉันอายุเท่าไหร่ สภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้างนะคะ ระหว่างที่เดินเพลินๆค่ะ จู่ๆก็ปรากฏหน้าต่างของระบบขึ้นมาค่ะ ซึ่งไอ้หน้าต่างระบบเนี้ยมันคุ้นตามากๆ มันคือไอ้หน้าต่างระบบในเกม World ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งไอ้เจ้าระบบเนี่ยมันก็บอกว่าอ่ะฉันมีภารกิจให้นะ เธอจะต้องทำตามภารกิจนี้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเธอจะไม่มีพลังเพิ่มแล้วก็ไปสู้กับคนอื่นไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่พอเขาเนี่ยเริ่มจะเรียนรู้แล้วก็ทำตามภารกิจ ก็กลับปรากฏว่าไอ้เกม World ที่เขาคิดว่าเขาได้ทะลุมาอยู่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเกม World ที่กลายพันธุ์นั่นเอง คือมันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยต้องมาเริ่มเรียนรู้ในเกมเดิมที่มันกลายพันธุ์ใหม่ ทุกอย่างที่เคยมี skill เนี่ยก็ใช้การไปได้อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่อ่านเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันตื่นเต้นดีนะ มันดูแบบว่ามันต้องลุ้นในทุกๆบรรทัดนะคะ ทุกย่อหน้าว่าเขาเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้าง เออ ซึ่งเชื่อว่าใครหลายคนนะคะที่เป็นสาวกนักเล่นเกมอยู่แล้วเนาะหรือใครก็ตามที่แบบว่าชื่นชอบในนิยายแนวระบบอยู่แล้วนะคะ เรื่องนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะปอยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวใน episode หน้า มาติดตามกันค่ะว่าปอยเนี่ยจะหยิบยกการ์ตูนหรือว่านิยายเรื่องไหนนำมาเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆอีก ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ